Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
สวัสดีครับคุณกฤษ
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณต้นครับ ครับผมครับ
ครับ
ก็ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับ วันนี้
ครับ
ฟังข่าวจากคุณรัตพล แล้วก็ ตอนช่วงนี้นี่ติดตามข่าวไต้หวันตลอดนะครับ ผมในฐานะของศิษย์เก่าไต้หวันพอดีการช่วงการเปลี่ยนแปลงครับ
อืมใช่ ใช่ใช่
ลุ้นระทึกไหมฮะ
ลุ้นระทึกมากครับเพราะว่า ตอน <coughs> ในช่วงการเปลี่ยนแปลง ช่วงที่ ไทยตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศไต้หวันในยุคนั้นในผมก็เรียนอยู่ high school ที่ประเทศไต้หวันพอดีนะครับตอนนั้นเรียกว่าประเทศ
อืม
สาธารณรัฐจีนนะครับตอนในยุคนั้น แล้วก็ ทางสถานทูตไทยตอนนั้นกำลังจะมูฟกลับเนี่ยก็มีการเรียกนักนักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยเข้ามารับฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่าใครอยากจะกลับบ้านบ้างใครอยากจะไปเรียนที่บ้านบ้างอะไรอย่างนี้นะ อันนั้นช่วงนั้นยุคนั้นผมอยู่พอดีนะครับก็
ครับ
เห็นตอนยุคนั้นก็น่าตื่นเต้นนะฮะยุคนี้ผมว่าน่าตื่นเต้นกว่ายุคนั้นอีกนะครับ
อ่า
ครับก็ต้องก็ต้องลุ้นกันนะฮะอ่ะมาดูที่เอ่อเรื่องราวในวันนี้นะครับ
ครับ ของเราดีกว่า
ใช่ใช่นะ
อ่าอ่า
ครับ
เรื่องของ
อ่า
ของกฎระเบียบใหม่นะ
ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยจะบอกว่าวันนี้ผมมีมวยงาสำเร็จรูปนะครับมาฝากนะสามสามชุดด้วยกันซึ่ง
ครับ
ก็ ดูดีดีนะฮะดูดีมากนะครับแล้วก็ผมก็ลองทานละ
คือ คืออะไรครับมุยมุยง่านี่คืออะไรครับมุยง่า
โมฮิงกาโมฮิงกาครับ
มวยงาครับเดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าเราตั้งเป็นคำถามเลยฮะคุณต้นถามมาก็ต้องถามตอบกับแต่ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านว่า
ครับ ฮะ
อ่ามันคือก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขนมจีนนะครับ A
เออเอาละสิ
ตอบก๋วยเตี๋ยว B ตอบขนมจีนนะครับ
ครับอ่ะ
ก็ส่งคำตอบมานะครับครับผม
ครับอ่ะทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับเป็นโมฮิงกานะครับหรือว่าโมฮิงกาเนี่ยนะครับมีสามรางวัลด้วยกันคำถามก็คือว่ามันคืออะไรนะฮะถ้า
ครับ ครับ
นั่นน่ะสิ
ใครตอบว่าก๋วยเตี๋ยวก็กด A ใครตอบว่าขนมจีนกด B นะครับส่งคำตอบพร้อมกับชื่อที่อยู่มาที่ สี่หกแปดเก้าสามเก้าเก้า วันนี้ไม่ยากเลยนะฮะแล้วก็จริงๆเราต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมเนี่ยชอบทานโมฮิงกามากนะเพราะว่าตอนที่อยู่ที่มาเลเซียเนี่ยมีเพื่อนเป็นคนพม่าเนี่ยเขาก็ทำให้ทานแล้วแบบ มันอร่อยมากแล้วทานตอนอาหารเช้าเขาทานเป็นอาหารเช้าใช่ไหมครับส่วนใหญ่
ใช่ครับ
โอ้โหมันจะสบายท้อง
ใช่ครับ
อื
มากมันจะอุ่นท้องมากอร่อยมากเลยฮะชอบมากเลยฮะ
ม
ครับผมครับต้องไปทานของจริงครับต้องไปทานของจริงที่พม่า
เนี่ย อ่า
ครับ
อ่า
อ่ะมาคุยกันครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ประกาศใหม่ๆของ
ครับ
ทางทางการเมียนมานะกฎระเบียบใหม่ๆซึ่งออกมาบ่อยมากนะช่วงนี้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนถ้าใครอยากจะเข้าไปในประเทศเมียนมาหรือว่ามีการเข้าเดินทางไปในประเทศเมียนมาก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพึงระวังนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีชอบเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยทางการเมียนมาก็ประกาศยืดกฎอัยการศึกออกไปอีกหกเดือนนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเดินทางข้ามเขตเนี่ยก็ยังต้องต้องได้รับการ
อ่า อืม
พิจารณาแล้วก็ขอ permit นะครับซึ่งถ้าหากว่าขอ permit เนี่ย ในการเดินทาง ถ้าไม่ผ่านก็คืออย่าเข้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในจังหวัดต่างๆทุกๆตอนนี้ทุกรัฐนะครับทุกรัฐเนี่ยหนึ่งรัฐเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ
อืม
สี่ห้า เขต ห้าหก เขตที่ เขาค่อนข้างจะ strict นะฮะเขาต้องขออนุญาตถ้าไม่มี ได้รับอนุญาตแล้วเขาจะไม่ให้เข้านะครับแล้วก็อาจจะท่านจะต้องเผลอๆโดนกักตัวหรืออะไรต่างๆมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องระวังพึงระวังนะครับ
ครับ
แล้ว
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐกะเหรี่ยงนะรัฐมอญที่พวกเราชอบกันเข้าไปกันนะแล้วก็มีรัฐตะนาวศรีหรือว่าตะเนนดายีเนี่ยที่เราเข้าไปทำธุรกิจกันเยอะนะครับโดยเฉพาะน้องๆทางภาคใต้เนี่ยเข้าไปกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องดูให้ดีนะครับอย่างรัฐตะนาวศรีเนี่ยมีถึงสี่เขตนะครับที่เขาห้ามห้ามเข้าโดยเด็ดขาดแล้วบางเมืองเนี่ยก็คือห้ามเข้าออกบางเมืองก็ต้องขอ permit ก่อนเพราะงั้นเนี่ยต้องถามกับทางตมในประจำเขตหรือว่าประจำรัฐนะครับถึงจะถึง จะ สามารถเดินทางได้แล้วอีกอันหนึ่งที่ เห็นก็คือใน ย่างกุ้งเองเนี่ยนะครับ ก็มีประกาศกฎอัยการศึกค่อนข้างจะเข้มข้นก็คือว่าห้ามชุมนุมกันเกินกว่าห้าคนถ้าท่านเห็นมีการชุมนุมกันเกิน
อืม
เยอะๆนะครับก็หลีกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราคงไม่ว่างที่จะไปโดนกักตัวที่นั่นนะฮะมันคงจะลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่จะขอเข้าไปในประเทศเมียนมานะครับขอวีซ่าเดินทางเข้าไป อย่าลืมนะครับว่า พวก วัคซีนโควิดนะฮะ ที่จะต้องฉีดครบครบโดสหรือว่าครบกำหนดสองโดสอย่างต่ำเนี่ยภายในสิบสี่หลังจากอย่างน้อยสิบสี่วันนะครับก่อนเดินทางอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยต้องทำ
ครับ
ถ้าครบสองโดสแล้วก็ต้องทำ rapid test หรือว่าทำ เอ ที เค นะครับ test หรือถ้าหากว่ามีฉีดครบสองโดสแล้วนะครับ เอ ที เค แล้วเนี่ยถ้าพวกที่ไม่ครบสองโดสนี่ก็ต้องทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับแล้วก็
อืม
ทุกอย่างนี้จะต้องปริ้นออกมาเป็น hard copy นะครับหรือว่ากระดาษเนี่ย
อือฮึ
ไปยื่นที่ ที่สนามบินนะฮะเพื่อขอ บัตรตั๋วโดยสารเดินทางนะครับตรงนี้แล้วก็อย่าลืมเรื่องของ ประกันประกันสุขภาพนะครับที่
ครับ
จำเป็นที่จะต้องซื้อกับเมียนมาอินชัวรันเท่านั้นเพราะงั้นเนี่ย ทุกคนต้อง ทำเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ฟังข่าวอย่าเพิ่งไปไปหลงประเด็นหรือว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินด้วยตัวเองว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่า ข่าวออกมานี่ค่อนข้างจะมั่วมากขอให้
อืม
ฟังข่าวจากทาง สถานทูตไทยประจำเมียนมาเท่านั้นนะครับอย่าอย่าไปฟัง ใครที่พูดแบบว่า บางทีมันเลอะเทอะนะผมบอกตรงว่าฟังแล้วก็หงุดหงิดนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ยจะต้องไปโดนกักตัวอีกแล้วมั่งจะต้องระวังนะมีการรัฐประหารมีการจับไปประหารชีวิตอะไรมั่วไปหมดนะครับมันฟังมาหลายเสียงหลายทางเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอว่า
ฮะ
ทุกท่านที่จะก่อนจะเดินทางเข้าไปเนี่ย ฟังข่าวจากทางสถานทูตไทยประจำประเทศเมียนมาเท่านั้นนะครับตรงนั้นเนี่ยจะชัดเจนมากกว่าหรือถ้าไม่มาไม่สามารถที่จะเข้าเข้าใจตรงนั้นได้เนี่ยก็โทรไปที่ทางสภาธุรกิจไทยเมียนมาเราสามารถที่จะให้คำตอบได้นะครับแล้วก็การประกาศต่างๆออกมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับแล้ว
อืม
ครับ
ก็เยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มคนที่ไปทำธุรกิจในต่างเขตต่างรัฐเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะน้องๆหลายคนอยู่ทวายก็มีอยู่มะลิก็มีนะครับแล้วก็อยู่ อิยาวดีก็เยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องฟังข่าวกันให้ดีนะครับแล้วก็อย่างรัฐมอญนี่ก็อีกหลายเขตนะครับที่โดน สั่งห้ามแล้วนะครับอย่างเช่น บิลินหรือว่าเยเนี่ยไปหมดแล้วครับนั่นก็คือห้ามเข้าออกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยใครที่ทำธุรกิจก็เท่าที่ผมทราบก็มีที่บิลินก็มีอยู่สองสามรายที่เป็นคนไทยนะครับแล้วก็ที่เยนี่ก็มีนะครับก็มี พี่พี่เพ้งนี่ก็ทำอยู่ที่เยก็ ต้องฟังนะครับต้องอย่าอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะรีบเข้าไปแล้วก็ห่วง ห่วงของธุรกิจของตนเองไม่ได้ห่วงสุขภาพหรือว่าห่วงความปลอดภัยไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับตรงนี้
อืม อืม
ต้องขอร้องว่าให้ฟังนิดนึงนะครับให้ฟังทางสถานทูตไทยประจำประเทศเมียนมาครับครับผมครับ
ครับ คุณคุณกฤษครับการเดินทางเข้าเมียนมาตอนนี้เนี่ยยังเอ่อสามารถที่จะเป็นแบบ
ครับ
independent ไปด้วยตัวคนเดียว <coughs> ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าต้องไปกับกลุ่ม
ยัง ยังยังไปได้ครับไปได้แต่ว่าต้องยื่นขอวีซ่าเท่านั้นนะครับต้องยื่นไปที่ วีซ่าของเราจะยื่นขอออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าหรือไม่ก็ไปยื่นที่สถานทูตเมียนมาก็สะดวกดีนะครับแล้วก็ ระยะเวลาในการขอก็จะยาวนิดนึงก็แต่ว่า เขาบอกว่าสามวันก็อย่าไปเชื่อนะครับเพราะว่าผมได้รับ โทรศัพท์ขอร้องให้ไปช่วยเจรจาให้หลายครั้งนะครับไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
ผู้โดยสารของนกแอร์เนี่ย นกแอร์นี่ผมผมถูกขอร้องมาสองครั้งแล้วให้ไปช่วยช่วยกันหน่อยนะเราก็วิ่งไปช่วยให้นะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆนะครับที่จะเดินทางเข้าไปแล้วก็ยื่นวีซ่าไปก็บอกว่าเอาก็ไหนเห็นบอกว่าสามวันอ่ามันมันไม่ใช่สามวันบางทีมันห้าวันเจ็ดวันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ต้องยื่นนะฮะต้องเตรียมตัวก่อนเดินทางนิดนึงไป individual เอ่อ individual ก็ไปได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้ครับ
ครับ ครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เช็คข้อมูลตรวจสอบกันนิดนึงแล้วก็เผื่อเวลากันนิดนึงแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแต่ว่าก่อนอื่นมาเฉลยกันก่อนนะฮะว่าโมฮิงกาคืออะไรฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ คือขนมจีนครับขนมจีน
อ่า
ที่เขาใส่ใส่หยวกกล้วยนะครับแล้วก็อร่อยฮะอย่างที่อาจารย์เจตบอกครับครับผม
อร่อยใช่ มาพูดแล้วยังอยากทานเลยนะแล้วก็อาหารเช้าด้วยนะฮะอ่ะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว
อย่าง อย่างในแพ็กเกจเนี่ยที่ที่คุณกฤษจะมอบให้เนี่ยเป็นนั่นเลยไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมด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  หมดเวลาแล้วนะครับหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
เป็นเป็นเหมือนไหม
เหมือนเลยครับเหมือนเลยครับเหมือนเลยครับขอบคุณครับครับผม
ครับครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวแต่ว่าอ่ามีในนั้นเนี่ยนะครับมีมีของเหมือนในรูปเลยนะแล้วเขาไปทำลืมบอกไปว่า ถามนิดนึงว่าไปทำกินยังไงเอออธิบายนิดนึงไปทำกินยังไงฮะเดี๋ยวเผื่อเขาได้ไปแล้ว
ก็ก็เอ่อ
อืม
เอ่อเขามีวิธีการอยู่ในอยู่ในซองนะฮะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะก็ไปดูแล้วกันนะครับง่ายๆครับเหมือน
อืม
instant noodle ประเภทอย่างนั้นนะครับ
ครับนะแล้วก็
อืม
ครับ
อ่าสามารถที่จะไปทำเหมือน ทำเองได้เลยนะฮะแล้วต้องไปใส่อะไรเพิ่มไหมครับควรต้องไปใส่อะไรเพิ่มไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่ต้องแล้วครับมีหมดทุกอย่างในนั้นแล้วครับเรียบร้อยหมดแล้วครับนะครับ
ครับ
เติมน้ำร้อนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับโอเคครับอันนี้ต้อง
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ